บทช่วงต้นของเธอคนนี้อาจทำให้เราสะดุ้งได้เล็กน้อย แต่บทการจากไปถือว่าเรียกน้ำตาได้เลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ The Enemy ในวันนี้ศัตรูมาจากเรื่อง กัชเบล นะครับผมนั่นก็คือน้องปาร์ตี้คนนี้นี่เองครับปาร์ตี้นะครับเป็นปีศาจที่มีมิติเยอะมากๆนะสำหรับผมรู้สึกว่าเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็มีความน่ากลัวแล้วนิสัยของเขาถือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้ร้อนรู้หนาวเท่าไหร่แล้วก็ทำเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยได้หน้าตาเฉยนะครับด้วยความเอาแต่ใจของเธอเนาะแล้วพอกลายเป็นว่าถูกกัชปลุกความดีในใจของเธอขึ้นมาปุ๊บบทบาทก็พลิกไปในทางที่แบบดีจนน่าใจหายครับคือแบบอย่างที่บอกนะว่ามิติเยอะมากๆเนาะวันนี้ก็จะเอาเรื่องราวของปาร์ตี้ที่อยู่ในเนื้อเรื่องมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับโดยที่ว่าถ้าเอาเป็นแบบทั้งเนื้อเรื่อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมตีว่าประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นศัตรูกับพวกฝั่งคิโยมาโระก็แล้วกันนะครับแล้วส่วนประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยก็เป็นช่วงที่ว่าตอนแรกเจอกันยังดีๆอยู่แล้วพอกัชทำทีจำปาร์ตี้ไม่ได้ปุ๊บก็เรียบร้อยเลยครับผมประกาศตัวเป็นศัตรูอย่างชัดเจนแล้วก็ช่วงท้ายๆก็เริ่มมีการกลับใจซึ่งปีศาจที่กระตุกต่อมกลับใจของปาร์ตี้ตัวแรกก็จะเป็นเบียงโก้อย่างนี้เนาะเออแล้วก็กัชเนี่ยก็มาปลุกจิตสำนึกที่ดีให้อีกทีนึงว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันโหดร้ายมากแค่ไหนซึ่งนั่นก็เลยนำไปสู่การที่ปาร์ตี้เข้ามากลายเป็นพวกเดียวกับกัชนะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะเล่าไปให้หมดเลยกันแล้วกันนะครับว่าบทบาทของปาร์ตี้ที่ปรากฏในเนื้อเรื่องเนี่ยบทบาทตอนต้นที่ค่อนข้าง Impact นะครับแล้วก็บทบาทกลางๆที่ก็จืดจางไปนะครับกับการที่ไปเป็นเบให้โซฟิสแล้วก็ไม่ค่อยมีบทต่อสู้แล้วช่วงนั้นและบทท้ายสุดที่ปาร์ตี้ต้องกลับโลกปีศาจไปนะครับก็จะมาพูดถึงจุดนั้นให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับสนใจ chapter ไหนก็กดดูได้ที่ Time Stamp ที่ผมใส่เอาไว้ให้นะครับโอเคมาเริ่มกันที่ตัวปาร์ตี้ก่อนเลยนะครับผมอันนี้ก็ต้องพูดโปรไฟล์โดยองค์รวมนะว่าปาร์ตี้นะครับก็เป็นเด็กปีศาจคนหนึ่งนะครับที่อยู่ที่โลกปีศาจมาแล้วก็ได้เจอกับกัชซึ่งด้วยความที่ว่าปาร์ตี้เองนะครับเขาก็มีความเป็นคุณหนูอยู่พอสมควรนะครับบ้านเขาเนี่ยก็ถือว่าถ้าพูดในมุมของโลกปีศาจก็ถือว่ามีตังค์แล้วก็มีสวนส่วนตัวอยู่ที่บ้านของเขาแล้ววันดีคืนดีครับกัชก็เข้ามาขโมยปลาในสวนของปาร์ตี้นะครับแล้วทีนี้ปาร์ตี้ก็แอบปลาบปลื้มได้ความปลาบปลื้มตอนนั้นนะครับมันก็ทำให้ปาร์ตี้หลงรักกัชอยู่ข้างเดียวมาตลอดเลยนะครับเคยมีการมอบของขวัญเป็นปลาให้กับกัชด้วยซึ่งจากที่ปาร์ตี้พูดนะครับปาร์ตี้บอกว่าตอนนั้นที่ให้เนี่ยเป็นให้เป็นของขวัญในสไตล์ที่แบบว่าเอ้ยจะเป็นเพื่อนกันแต่ว่าปาร์ตี้ไม่ได้บอกชื่อครับผมแต่คิดว่ากัชเนี่ยก็น่าจะจำหน้าตัวเองได้บ้างแล้วปาร์ตี้เองก็ได้รู้แหละว่าโอเคกัชเนี่ยนะเขามาเป็นปีศาจที่เข้าร่วมศึกชิงตำแหน่งราชาในครั้งนี้ด้วยถ้าได้เจอกันก็คงเป็นศัตรูแหละนะแต่ว่ายังไงก็ตามแล้วถ้าฉันโดนเธอเผาหนังสือแล้วก็ฉันก็ยอมนะกัชจังอะไรเงี้ยซึ่งปาร์ตี้เขาก็จะเรียกกัชว่ากัชจังนั่นเองนะครับซึ่งในมุมของความเอาแต่ใจอันเนี้ยเราจะรู้ได้จากตัวเจ้าของหนังสือที่มีการบอกไว้นะครับเจ้าของหนังสือของปาร์ตี้ก็คืออูนั่นเองครับตัวของอูเองนะครับเขาเป็นคนที่ก็ใช้ชีวิตตามปกติอยู่ของเขาไปนะบ้านเกิดของเขาอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็แบบว่าเตะเตรหางานไม่ค่อยได้เท่าไหร่แล้วอยู่ๆมาเจอปาร์ตี้ปุ๊บเนี่ยได้เป็นคู่หูกันปุ๊บปาร์ตี้เองก็ใช้พลังปีศาจของตัวเองในการที่จะทำให้ชีวิตของอูดีขึ้นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็ถามว่าดีไหมด้วยผลลัพธ์อะดี แต่ว่าวิธีการไม่ดีครับด้วยความที่ว่าปาร์ตี้เองก็ไปใช้วิธีการฉกชิงขโมยของต่างๆนานามาเพื่อเป็นของตัวเอง แล้วก็เอามาแบ่งให้กับอูแล้วก็ครอบครัวของอูนะครับตามคำพูดแล้วก็เจ็บเหมือนกันนะครับกับการที่ปาร์ตี้ก็บอกว่าถ้าไม่มีฉันแล้วก็ครอบครัวของเธอคงไม่สบายขนาดนี้หรอกนะอู ซึ่งอูเองก็ทำอะไรไม่ได้มากนะครับก็ห่วงครอบครัวประมาณนึงเนาะแต่ด้วยอันนี้บอกได้เลยว่าจิตสำนึกของเขาถือว่าเป็นคนดีครับไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่กับการที่ปาร์ตี้เองมีนิสัยเอาแต่ใจแบบนี้ แล้วทีนี้ก็ร่วมเดินทางไปด้วยกันเรื่อยๆ คือตอนแรกที่ปาร์ตี้ช่วยครอบครัวของอูแล้วก็ทำให้ครอบครัวนั้นน่ะสบายขึ้นมาได้ประมาณหนึ่งแล้ว แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมีการพูดกับอูตอนนี้ฉันเอาจริงเอาจังกับการออกตามหาผู้ชายที่ฉันรัก ซึ่งก็คือกัจจังแล้วนะอ่าซึ่งอูก็เลยต้องตามหน้าที่นะครับออกเดินทางไปกับปาร์ตี้ตรงนี้ด้วย แล้วก็ปาร์ตี้จะมีการเล่าเรื่องของกัจจังให้เป็นระยะระยะว่าเจอกันได้ยังไง มีประวัติอะไรยังไงนะครับอูบอกว่าฟังมาหลายรอบแล้วเหมือนกันเนาะจากตอนที่แบบช่วงตอน ห้าสิบสอง ที่ปาร์ตี้มีการปรากฏตัวในอนิเมะอย่างนี้ โดยระหว่างเดินทางก็อาจจะยังมีการทำอะไรไม่ดีบ้าง ไปทำร้ายร้านนู้นร้านนี้เพื่อจะแบบขโมยชิงเครื่องประดับอะไรพวกนี้จากผู้คนมา ซึ่งอย่างที่บอกว่าอูเขาก็ต้องร่ายมนต์เพื่อโจมตีใส่นู่นใส่นี่เพื่อที่จะให้ปาร์ตี้เนี่ยเขาได้เอาของที่เขาต้องการมานั่นเองครับคือด้วยความที่ว่าเถียงอะไรปาร์ตี้ก็ไม่ได้ก็ต้องทำตามที่ปาร์ตี้สั่งอะไรไปแบบนั้น ซึ่งเรื่องราวการต่อสู้ของปาร์ตี้ก็คงมีบ้าง แต่เท่าที่ดูจากความเก่งเบื้องต้นแล้วก็จำนวนมนต์ที่เขาสามารถใช้ได้จนถึงช่วงเนื้อเรื่องหลักเนาะเท่ากับว่าปาร์ตี้เองก็จะเป็นปีศาจที่แข็งแกร่งมากๆตัวหนึ่งเลยทีเดียวเชียวครับแล้วทีนี้เราจะมาพูดถึงมนต์ของปาร์ตี้กันบ้าง ซึ่งในคลิปช่วงก่อนนั้นนี้ผมก็มีการทำพูดถึงเกี่ยวกับธาตุของมนต์ไว้แล้ว อย่างของกัชเป็นธาตุสายฟ้าของปาร์ตี้เองก็จะเป็นธาตุน้ำอย่างชัดเจน มนต์ของปาร์ตี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในลักษณะน้ำและผมใช้คำว่ามีหลายมนต์เหมือนกันที่ก็แอบคล้ายกับมนต์ของกัชนะ มนต์บทแรกของปาร์ตี้จะมีชื่อว่าอาร์คนั่นเองครับอาร์คจะเป็นมนต์ที่ยิงน้ำออกจากมือของปาร์ตี้โจมตีใส่ศัตรู ซึ่งลักษณะการยิงมนต์นะครับจะคล้ายๆกับซาเกลของกัชเนาะยิงโจมตีเป็นวงกว้างประมาณนึง ซึ่งความสามารถในการโจมตีก็รุนแรงมากพอที่จะผลักดันกัชกับคิโยมาโร่ให้กระเด็นได้นะครับมนต์บทที่สองอาชิลครับอาชิลเป็นอะไรกับราชิลของกัชวะนะครับซึ่งอันนั้นราชิลเป็นมนต์โล่สายฟ้าใช่ไหมส่วนอาชิลนะครับอันนี้เป็นมนต์โล่น้ำครับผมอ่าซึ่งก็จะกางเป็นน้ำที่มีวงกังหันแล้วก็ป้องกันการโจมตีของศัตรูได้ นอกจากป้องกันการโจมตีแล้วนะครับยังสามารถดูดซับพลังมนต์ของปีศาจอีกฝ่ายหนึ่งมาได้ด้วยครับยิ่งเป็นกัสเนี่ยยิ่งชัดเจนเลยนะครับว่าดูดพลังสายฟ้ามาเนาะหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นมนต์บทที่สามต่อเนื่องมาเลยคือ Arc Spread ครับ Arc Spread เป็นมนต์ที่ว่าโล่จากอาชิลนะครับมันจะพุ่งเข้าโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งครับผมอ่าซึ่งอันนี้เหมือนเป็นมนต์ combo ต่อเนื่องมาจากมนต์โล่ใช่ไหมแล้ว Arc Spread นะครับเนื่องจากว่าน้ำจากอาชิลมันพุ่งเข้าโจมตีศัตรูถ้าตอนนั้นนะครับมันมีมนต์อะไรที่อยู่ในอาชิลอย่างเงี้ยก็จะพุ่งเข้าโจมตีศัตรูได้ ซึ่งอันเนี้ยเท่าที่เราเห็นในเนื้อเรื่องมีของพลังสายฟ้าเนาะซึ่งผมจินตนาการไปอีกมุมหนึ่งครับผมว่าสมมติเป็นมนต์หินอย่างเงี้ยถ้าอาชิลมันดูดซับพลังที่เป็นก้อนๆเหล็กก้อนหินได้อย่างนี้เนาะ Arc Spread อันนี้ก็สามารถโจมตีสวนศัตรูได้ด้วยประการฉะนี้นี่แหละนะและมนต์บทต่อมาออด้าอาครอนครับผมออด้าอาครอนเป็นมนต์ที่สร้างแส้น้ำขึ้นมาเจ็ดแส้ครับผมซึ่งเป็นเป็นแส้ที่มีขนาดใหญ่มากๆนะอันนี้ก็คือสามารถใช้โจมตีฟัดตุ้มฟัดตุ้มใส่ศัตรูได้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยมนต์บทนี้ยังมีความสามารถในการดูดซับพลังมนต์ของอีกฝ่ายหนึ่งเข้ามาที่แส้น้ำเหล่านี้ได้ สังเกตได้ว่าอย่างกัชใช้มนต์สายฟ้าซาเกลกาโจมตีเข้าไปปุ๊บเนี่ยออด้าอาครอนก็สามารถมาป้องกันการโจมตีนั้นดูดซับพลังสายฟ้าแล้วก็โจมตีสวนกลับอีกฝ่ายหนึ่งได้เช่นกันด้วยมนต์บทต่อมามนต์ที่ชื่อว่าอาร์คกิโรโรครับผมอาร์คคิโรโรเป็นมนต์ที่ยิงพลังกรงเล็บที่มีลักษณะเป็นน้ำโจมตีใส่ศัตรูนะครับและมนต์บทต่อมาอาร์คครอครับอาร์คครอจะเป็นมนต์ที่สร้างกรงเล็บน้ำให้กับตัวปาร์ตี้นะครับสร้างไว้ที่ขาด้วยแล้วก็สร้างไว้ที่มือของเขานั่นเองครับซึ่งเห็นเป็นกรงเล็บน้ำอย่างนี้อย่าคิดว่ามันจะเหลวเป๋วนะครับบอกได้เลยว่ามันเสริมความแข็งแกร่งให้กับร่างกายของปาร์ตี้ได้นิดนึงด้วยนะครับนอกจากนั้นแล้วกรงเล็บนี้ถ้าโจมตีใส่ศัตรูมันก็จะมีอำนาจในการที่จะแบบขีดข่วนอะไรพวกนี้สามารถทำให้ศัตรูบาดเจ็บได้ด้วยเหมือนกันครับมนต์บทต่อมาอาร์คคูก้าครับผมอาร์คคูก้าเป็นมนต์เวอร์ชันอัปเกรดของอาร์คนั่นเองนะครับผมซึ่งคล้ายๆซาเกลกลายเป็นซาเกลก้านั่นแหละเนาะก็จะเป็นมนต์ที่มีอำนาจในการยิงน้ำที่มีพลังทะลุทะลวงสูงแล้วมนต์บทต่อมากันส์อาร์คครับผมกันส์อาร์คก็จะเป็นการยิงกระสุนน้ำจำนวนมหาศาลโจมตีใส่ศัตรูครับและมนต์บทต่อมาซูโอกิอาร์คครับผมซูโอกิอาร์คเป็นมนต์ที่ยิงมังกรน้ำออกมาโจมตีใส่ศัตรูครับบอกแล้วว่ามนต์ของน้องปาร์ตี้เนี่ยหลายอย่างหลายอันคล้ายๆกับของกัชเลยนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นมังกรน้ำครับขนาดใหญ่หน้าตาอะไรองค์รวมก็แอบมีความคล้ายกับบาโอซาเกลกาของกัชด้วยเหมือนกันนะครับมนต์บทนี้ถือว่าเป็นมนต์ที่มีพลังโจมตีมหาศาลที่สุดของปาร์ตี้ณจุดที่ปรากฏขึ้นมาในเนื้อเรื่องของอนิเมะแล้วแหละครับแต่ทีนี้มันจะมีมนต์บทหนึ่งที่อัปเกรดขึ้นไปยิ่งกว่านั้นครับผมนั่นก็คือเป็นมนต์ที่ชื่อว่าชินซูโอกิอาร์ครับซึ่งใส่คำว่าชินเข้ามาก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าเป็นมนต์ระดับสูงสุดอยู่แล้วซึ่งอันนี้เป็นมนต์ที่ร่ายออกมาในช่วงการต่อสู้กับเคลียร์ที่เป็นร่างสมบูรณ์นั่นแหละครับตอนนั้นก็คือเป็นความรู้สึกของปาร์ตี้ที่อยากจะช่วยเหลือกัชที่ปะทะกับศัตรูณตอนนั้นนะครับก็เป็นมนต์ที่ใช้พลังของหนังสือสีทองของกัชในการร่ายออกมาครับพลังโจมตีก็รุนแรงกว่าซูโอกิอาร์อย่างไม่ต้องสงสัยแล้วนั่นเองเนาะทีนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องการมาเจอกันกับกัชนะครับผมการมาเจอกับกัชเนี่ยเจอในอนิเมะตอนที่ห้าสิบสองนะตอนที่ห้าสิบสองเนี่ยจะเป็นการเจอในลักษณะที่ปาร์ตี้ก็ออกเดินทางตามหากัชจังตามปกติตามกิจวัตรแล้วอยู่ๆวันหนึ่งก็มาถึงญี่ปุ่นจนได้ครับผมพอมาถึงญี่ปุ่นปุ๊บเจอกัชปั๊บปรากฏว่ากัชจำปาร์ตี้ไม่ได้ครับคืออย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าปาร์ตี้เนี่ยเขาเคยให้ของขวัญเป็นปลากับกัชจังด้วยนะกัชบอกว่าไม่รู้ไม่เอาไม่เห็นไม่สนใจอะไรเงี้ยเลยทำให้ปาร์ตี้นั้นนะครับต้องกลายเป็นโหมดที่มีชื่อว่า God Damn ครับผมโหมด God Damn ของปาร์ตี้ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับตอนนั้นเป็นช่วงที่ว่ากัชกำลังจะไปโรงเรียนไปหาคิโยมาโร่พอดีเนาะแล้วทีนี้ปาร์ตี้ก็ตามตัวไปนะครับพอตามตัวไปเสร็จปุ๊บแล้วทีนี้คิโยมาโร่ก็เอ้าเดี๋ยวนะปีศาจมาที่นี่ได้ไงวะก็ต้องต่อสู้กันนะครับซึ่งเป็นการต่อสู้ที่สระว่ายน้ำของโรงเรียนเนาะซึ่งถือเป็นสระว่ายน้ำที่ไม่มีคนใช้ตอนนั้นพอดีนะครับอันนี้ก็คือสามารถต่อสู้ได้อย่างโอเคหน่อยโดยระหว่างต่อสู้ก็จะมีการร่ายมนต์กันไปกันมาสังเกตได้ว่าถ้าเป็นพลังของกัสเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะโดนพลังน้ำของปาร์ตี้ดูดเข้าไปง่ายๆนะครับและปาร์ตี้เองก็จะมีลักษณะการใช้มนต์โจมตีสวนอะไรพวกนี้ได้ค่อนข้างดีซึ่งระหว่างการต่อสู้นะครับคิโยมาโร่จะเริ่มสังเกตแล้วว่าปาร์ตี้เนี่ยเป็นปีศาจที่เอ๊ะเดี๋ยวนะเขาชอบกัสเหรอแล้วยังไงอะกัชนายจำเธอไม่ได้เลยใช่ไหมอ่ะโอเคเดี๋ยวอธิบายให้นะคือพอดีว่ากัชเนี่ยเขาสูญเสียความทรงจำสมัยอยู่โลกปีศาจไปอ่าแล้วทีนี้ก็เลยจำปาร์ตี้ไม่ได้ซึ่งปาร์ตี้ทำเหมือนจะเข้าใจนะครับตอนแรกแต่ว่า กลายเป็นเขาบอกกับกัชว่าเนี่ยถ้าเป็นไปได้แล้วก็ไปเดทด้วยกันหน่อยไหมอ่ะซึ่งกัชเองก็เอ้ยจะเดทได้ยังไงก็เราไม่รู้จักกันไม่ใช่แฟนกันซะหน่อยนะอะไรเงี้ยพอทำอะไรที่มันขัดใจปาร์ตี้แบบนี้ปุ๊บปาร์ตี้เองก็มีน้ำโหอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็มีการนำมาสู่การต่อสู้กันซึ่งต้องบอกว่าระหว่างที่กัชกับคิโยมาโระต่อสู้กับปาร์ตี้แล้วก็อูอยู่นะครับมีปีศาจตัวหนึ่งที่มาสังเกตการว่าอยากจะได้ปาร์ตี้ไปเป็นพวกพ้องซะเหลือเกินซึ่งปีศาจตัวนั้นก็คือเบียงโก้นั่นเองเนาะซึ่งตอนนั้นนะครับมันเป็นช่วงที่ว่าปาร์ตี้ใช้มนต์สุดยอดแล้วก็คือซูโอกีอาร์คนั่นเองครับคิโยมาโระบอกว่าโอ้มนต์ที่ผ่านมาเอาไม่อยู่แน่นอนต้องใช้บาโอซาเกลกาเท่านั้นซึ่งบาโอซาเกลกาก็ยิงโจมตีเข้าไปปะทะกับซูโอกีอาร์คนะครับผมโดยที่ว่าการปะทะครั้งนั้นจบลงด้วยชัยชนะของบาโอซาเกลกาครับผมแล้วเบียงโก้ก็ปรากฏตัวขึ้นมาช่วยปาร์ตี้เอาไว้การช่วยปาร์ตี้ครั้งนั้นของเบียงโก้นะครับใช้คำว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับคือแบบโผล่มาแล้วเจ้าของหนังสือไปทำฟันแล้วคิดดูสิครับอะไรจะเกิดขึ้นบาโอซาเกลกาก็โจมตีตุ้มเข้าไปเบียงโก้ก็โดนร่างแหการโจมตีครั้งนั้นไปด้วยนะครับแล้วอูก็ต้องรีบแบกไอปีศาจทั้งสองตัวนี้หนีมาก่อนและและทีนี้ปาร์ตี้เองก็จะถูกเบียงโก้พาไปเจอกับโซฟิสนะครับซึ่งตอนนั้นจะเรียกว่าหลอดอยู่เนาะแล้วพอเจอกันครั้งนั้นหลอดเขาก็อธิบายแผนการทั้งหมดว่าตอนนี้เขามีปีศาจเมื่อพันปีที่แล้วอยู่ในมือนะเขามีลูกน้องอย่างนี้สามารถที่จะเอาไปเล่นงานกัชคนที่ทำร้ายจิตใจของเธอได้นะซึ่งเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยปาร์ตี้ก็เลยตกลงนะครับนำมาสู่การล้างแค้นที่เกิดขึ้นได้อีกไม่นานเลยครับคือเป็นช่วงตอนประมาณห้าสิบห้าก็มาแล้วนะครับสำหรับปาร์ตี้ที่ว่าเขาพาปีศาจพันปีที่แล้วมาต่อสู้กับกัชซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าผมมี episode ของ The Enemy เตรียมไว้เป็นเรื่องการต่อสู้กับพวกปีศาจพันปีแต่ละตัวด้วยซึ่งการเจาะลึกปีศาจพันปีขอทำในคลิปนั้นนะครับแต่ว่าปีศาจพันปีที่มาร่วมต่อสู้กับปาร์ตี้ในตอนนั้นนะครับเกริ่นไว้คร่าวๆก่อนละกันยังไม่เจาะรายละเอียดของพวกปีศาจพันปีเหล่านั้นจะมีเอลโจที่มีลักษณะเป็นนางฟ้าแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีเป็นบาบารอสปีศาจที่ดูเหมือนเป็นชุดคลุมแบบนี้แล้วก็มีด็อกมอสนะครับปีศาจที่ดูมีเกราะแข็งๆซึ่งปาร์ตี้พาสามตัวนี้มานะครับซึ่งนั่นไม่ใช่ประเด็นครับผมประเด็นมันอยู่ที่ว่าทำไมปีศาจพันปีที่แล้วที่ไม่น่าจะมีคู่หูแล้วเนี่ยทำไมถึงสามารถเอามนุษย์มาใช้มนต์ได้ซึ่งปาร์ตี้ก็อธิบายให้คิโยมาโร่ฟังนะครับว่าเนี่ยเป็นลูกหลานของเจ้าของหนังสือเมื่อพันปีที่แล้วอะไรเงี้ยนะครับซึ่งแม่งได้ผลด้วยนะครับก็เลยทำให้คนเหล่านี้สามารถร่ายมนต์ได้แต่อยู่ๆไปชวนมาร่ายมนต์มาร่วมการต่อสู้ครั้งนี้ใครจะมาล่ะถูกไหมหลอดเขาก็เลยใช้วิธีการที่ว่าไปล้างสมองควบคุมจิตใจของผู้คนเหล่านั้นให้มาต่อสู้ทั้งๆที่ไม่ได้ต่อสู้ซึ่งการทำให้คนที่ไม่ต้องการต่อสู้เข้ามาต่อสู้อันนี้บอกได้เลยว่า pain point ของกัชมากๆนะแล้วปาร์ตี้เองนะครับทั้งที่รู้ว่าโซฟิสเองเนี่ยเขาทำอะไรที่มันชั่วร้ายขนาดนี้เนาะกลับกลายเป็นว่าไปร่วมมืออย่างนี้กัชเองก็จะยอมไม่ได้นะครับตอนแรกที่แบบโมโหแค่ไอ้หลอดที่เคยมาสู้ก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยตอนนี้ก็ชักจะเริ่มมีน้ำโหกับปาร์ตี้แล้วนะครับส่วนปาร์ตี้เองนะครับเนี่ยอย่างที่บอกว่าจิตใจของเขาด้วยความเอาแต่ใจด้วยความแค้นที่มีกับกัชขนาดเนี้ยเขาก็เลยไม่สนผิดชอบชั่วดีแล้วก็ไปร่วมมือกับโซฟิสอย่างที่ว่าไปนั่นแหละครับซึ่งปาร์ตี้ที่นำทัพปีศาจสามตัวตอนนั้นมาต่อสู้กับกัชแล้วก็คิโยมาโร่เนาะสามารถที่จะเอาชนะได้นะแน่นอนครับผมเพราะมันสามรุมหนึ่งไงซึ่งพอกัชกับคิโยมาโร่กำลังจะหมอบแล้วเนี่ยเมงูมิกับทีโอก็เข้ามาร่วมต่อสู้ในครั้งนั้นไปด้วยนะครับสามารถที่จะโต้กลับแล้วก็เอาชนะได้ทำให้ปาร์ตี้นั้นต้องหนีไปก่อนครับผมอ่าซึ่งตัวนี้ก็ ชัดเจนว่าปาร์ตี้ยังรู้สึกว่าเขาพ่ายแพ้ก็จริงแต่เขามั่นใจเลยว่าเรื่องไม่จบแค่นี้แน่เขาจะต้องตามมาจัดการกับกัชอีกเป็นแน่แท้ซึ่งข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับปาร์ตี้เองเนี่ยถามว่าความรู้สึกที่ชอบกัชปิ๊งปิ๊งกับกัชยังมีอยู่ไหมมีครับผมแต่ว่ากัชไม่สามารถตอบรับความรู้สึกตรงนั้นได้ไงเขาก็เลยยังมีความแค้นอยู่นะครับแล้วมันก็ยิ่งปะทุไปอีกขั้นหนึ่งได้นะครับจากการที่ว่าทีโอครับดูสนิทสนมกับกัชตอนที่มาช่วยกันต่อสู้ครั้งนั้นเหลือเกินทำให้ปาร์ตี้ก็มีมุมหึงด้วยแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลามาหึงแล้วนะครับปีศาจพันปีที่แล้วก็ถูกจัดการไปแล้วสู้ต่อไม่ได้ทำให้ปาร์ตี้ต้องหนีมาก่อนและหลังจากนั้นน่ะพวกคิโยมาโร่ก็จะเดินทางไปสู่ฐานทัพลับของโซฟิสเพื่อที่จะจัดการเรื่องนี้ให้มันจบกับการที่ต้องมาช่วยคนที่เขาโดนควบคุมจิตใจโดยโซฟิสไปนั่นเองเนาะซึ่งในระหว่างนั้นก็จะมีปาร์ตี้กับเบียงโก้นี่แหละที่คอยเป็นเหมือนแม่ทัพสำหรับโซฟิสนะครับนำทัพพวกปีศาจพันปีไปกวาดล้างปีศาจตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้นะแล้วปาร์ตี้เองนะครับพอมีสถานการณ์ที่อยู่ตัวแล้วตอนนี้พวกคิโยมาโร่ยกทัพมาที่ฐานทัพแล้วก็จะมุ่งเป้าไปทำลายหินแสงจันทร์และอย่างเงี้ยนะครับปาร์ตี้เองที่ไม่ค่อยมีพลทหารให้ใช้งานแล้วณเวลานั้นก็ทำอะไรไม่ค่อยได้มากเนาะและทีนี้มันก็จะมีเรื่องของเลล่าที่เข้ามาพ่วงด้วยว่าเลล่าเองเขาทรมานใจแค่ไหนกับการที่เจ้าของหนังสือของเขาที่ควรจะได้เป็นคู่หูที่ดีต่อกันแบบเนี้ยต้องมาเจ็บปวดกับเรื่องราวของที่โซฟิสทำนะครับกัชเองก็ถึงขั้นสุดแล้วก็บอกกับปาร์ตี้ไปว่ายังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ยมันโหดร้ายมากขนาดไหนทำให้คนต้องเจ็บต้องทุกข์ต้องทรมานขนาดไหนมันไม่ใช่เรื่องของฉันของเธออย่างเดียวแล้วนะแต่ตอนเนี้ยมันทำให้ผู้คนอื่นที่ไม่รับรู้อีโหน่อีเหน่เนี่ยเขาต้องมามีประสบการณ์ที่ไม่ดีแบบนี้กัชก็จะมีการพูดต่อว่าปาร์ตี้ไปณจุดนั้นนะครับซึ่งเป็นการพูดเตือนสติแล้วทีนี้เนี่ยปาร์ตี้เองที่ฟังคำพูดนั้นของกัชเนาะแล้วก่อนหน้านี้ที่เขามีการกระตุกจากเบียงโก้นิดนึงแล้วเบียงโก้เองนะครับระหว่างที่คุยกับปาร์ตี้ตอนนั้นก็จะเริ่มมีความรู้สึกว่าฉันรู้สึกว่าพวกคิโยมาโระพวกกัชเขาดูจะแบบมีดีมากกว่าคือหมายความว่าอยู่แล้วน่าจะมีความสุขมากกว่าการที่มารับใช้โซฟิสทำอะไรแบบนี้นะครับแล้วปาร์ตี้เองที่นึกถึงคำพูดเบียงโก้แล้วก็โดนกัชพูดแบบนั้นใส่เขาก็เริ่มนึกถึงน้ำตาของผู้คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่ว่าเขาไปรับใช้โซฟิสอะไรแบบนี้เนาะแล้วอยู่ๆปาร์ตี้ที่กลับใจก็เข้ามากลายเป็นพวกพ้องกับกัชจนได้ครับซึ่งตอนนั้นเป็นการต่อสู้กับเดมอลแล้วนะครับการต่อสู้กับเดมอลต้องบอกเลยว่าผลงานของปาร์ตี้คือดีงามโคตรๆคือในระหว่างการต่อสู้เราจะได้เห็นอูเนี่ยเขาพูดถึงปาร์ตี้คิดในใจนะครับว่าเจ้าหนูปาร์ตี้ที่เอาแต่ใจตอนนั้นอยากได้อะไรก็ต้องได้แล้วก็ใช้กำลังในการบดขยี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เขากลับกลายเป็นคนที่รู้สึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองทำมาและคนที่ทำให้ปาร์ตี้เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นได้แบบนี้คือผู้ชายที่เธอตามหาเขามาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นตอนนี้มันบอกได้ชัดเจนแล้วว่ากัชคือผู้ชายคนสำคัญของเธอจริงๆนะปาร์ตี้ซึ่งแน่นอนว่าอูตอนนี้ที่เขาเห็นว่าปาร์ตี้กลับตัวกลับใจแล้วเขาก็เลยเข้ามา support การต่อสู้ดีงามมากๆครับในความหมายคือว่าที่ผ่านมาครับปาร์ตี้จะเป็นคนออกคำสั่งทุกอย่างกับอูเลยนะว่าร่ายมนต์แบบนี้ทำอย่างนี้แบบนั้นอะไรเงี้ยเป็นคนออกคำสั่งแต่ว่าตอนนี้ในเมื่อปาร์ตี้ตั้งใจที่จะทำดีแล้วอูก็จะมีการออกคำสั่งมีการบอกให้ปาร์ตี้ยื่นมือตรงนู้นตรงนี้มาอะไรถือว่าเป็น combination ที่ดีงามมากๆขึ้นมาของปาร์ตี้แล้วก็อูเลยนอกจากนั้นแล้วยังมีเบียงโก้ที่เข้ามาร่วมการต่อสู้ด้วยซึ่งจะมีช่วงที่ว่าเบียงโก้ถูกเผาหนังสือไปก่อนเนาะและปาร์ตี้เองก็บอกว่าตอนนี้เป้าหมายคือต้องทำลายหินแสงจันทร์ให้ได้ก่อนและเพราะอย่างน้อยที่สุดถ้าไม่มีหินแสงจันทร์แล้วคนที่ถูกควบคุมจิตใจก็จะถูกปลดปล่อยออกมาทั้งหมดนั่นเองอ่ะซึ่งปาร์ตี้ตัดสินใจแบบนั้นไป ก็ทำตามนั้นจริงๆครับผมใช้แผนล่อการโจมตีของเดมอลให้โจมตีผิดจุดแล้วอูก็ใช้โซโอกิอักโจมตีช่วยปาร์ตี้นะครับทำให้ทำลายหินแสงจันทร์ไปได้แต่ตอนท้ายสุดอะครับที่หนังสือของปาร์ตี้ติดไฟแล้วกำลังจะถูกเผาแล้วก็ถูกส่งกลับโลกปีศาจเนาะไอโรเบิร์ตไวที่เป็นเจ้าของหนังสือของเดมอลนะครับเขาบอกเลยว่าเขาจะไม่ยอมให้ปาร์ตี้กลับโลกปีศาจไปทั้งๆที่มีชีวิตอยู่แน่นอนนะครับคือแค้นมากหินแสงจันทร์ถูกทำลายใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยจังหวะที่เดมอลกำลังจะโจมตีปิดชีพปาร์ตี้ผู้ชายสุดที่รักของปาร์ตี้ก็มาจนได้ครับผมกัชก็มาช่วยชีวิตปาร์ตี้ไว้เนาะซึ่งปาร์ตี้นะตอนที่จะโดนเดมอลโจมตีตอนนั้นเขาก็มีรำพึงรำพันของเขาแหละว่าเขาเนี่ยต่อให้กลับโลกปีศาจไปคนอย่างเขาเองก็คงไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนด้วยหรอกนะอ่ะซึ่งกลายเป็นว่ากัชมาช่วยชีวิตไว้และทีนี้ก่อนกลับโลกปีศาจปาร์ตี้ขอกัชจังเรื่องนึงได้ไหมกลับไปโลกปีศาจเมื่อไหร่เป็นเพื่อนกับเบียงโก้ด้วยนะแต่ฉันไม่ต้องก็ได้เพราะฉันทำเรื่องโหดร้ายมามากเกินไปไม่ต้องมีใครมาเป็นเพื่อนกับฉันก็ได้นะซึ่งพระเอกอย่างกัชได้ยินจะพูดอะไรล่ะครับไม่ปาร์ตี้ยังไงก็ตามแล้วเธอคือเพื่อนของเราแล้วนะตอนนี้เพราะจากการที่ว่ากัชเองก็เห็นว่าปาร์ตี้กลับตัวกลับใจแล้วจริงๆเนาะเข้ามาร่วมช่วยในการต่อสู้ครั้งนี้และการทำลายหินแสงจันทร์ไปได้นั้นนะครับมันก็จะเป็นตัวบ่งบอกชั้นดีว่าตอนนี้กระแสของการต่อสู้ก็อาจจะทำให้พวกกัชพอมีหวังขึ้นมาบ้างแล้วนะครับแล้วปาร์ตี้เองก็ขอบคุณกัชนะที่แบบเหมือนยกโทษให้เนาะว่าที่ผ่านมาปาร์ตี้ทำไม่ดีเยอะแต่สุดท้ายแล้วกัชเองก็ไม่ว่าอะไรแถมยังยอมให้ปาร์ตี้เป็นเพื่อนด้วยแล้วบทบาทหลังจากนั้นก็อย่างที่บอกเมื่อกี้มีการใช้มนต์ชินซูโอกิอักมาช่วยกัชตอนสู้กับเคลียร์โนตก็แค่นั้นเองครับแต่บทบาทในอนิเมะของปาร์ตี้หลักๆก็จะหมดลงเพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้าหนูเอาแต่ใจคนนี้สู่การกลายเป็นเจ้าหนูกลับใจที่มาช่วยผู้ชายที่เขารักในช่วงท้ายซึ่งสำหรับผมนะบทบาทการกลับโลกปีศาจของปาร์ตี้กับของโยโปโปนี่แหละที่จะทำให้ผมเสียน้ำตาอยู่เสมอๆนะครับไม่ว่าจะดูกี่รอบก็ตามนะแล้วท่านผู้ชมนะครับเป็นยังไงบ้างคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับบทของปาร์ตี้ชอบมุมร้ายๆของเธอไหมชอบมุมกลับตัวกลับใจของเธอหรือเปล่าอะไรยังไงนะครับมีประเด็นตัวไหนอยากพูดคุยอยากคอมเมนต์ก็มาพูดคุยกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ